ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างตั้มกกอกนะคะ ตอนนี้กำลังขึ้น ข้าวโพดสับ นี่เอาตัวแม่เข้ามาก่อนนะคะ เพราะว่า ถนนมันแคบ มันไม่มีที่กลับรถ ก็เลยเอาแม่มาขึ้นก่อนแล้วอีกสวนหนึ่งถนนมันจะง่ายกว่า แล้วค่อยเอาลูกไปใส่นะคะ ตอนนี้ก็ นอนอยู่เถียง ไม่ใช่เถียงหรอก มันเป็นโซลาร์เซลล์ <laughs> พอดีมันเป็นโซลาร์เซลล์แล้วก็เจ้าคุณกินข้าว เจ้าคุณกินข้าว เผ็ดมากเนาะคุณเนาะ มีสวนทุเรียนนะ
จะไปหักโดดไม่รู้มันก็แตกแล้ว
เพื่อในวันสาม
อันนี้ข้าวโพด คือปลูก พืชหมุนเวียนอะ อันนี้เขาเนี่ย เขาจะกองไว้ กองแบบนี้ไว้ แล้วก็ขับรถไป ขึ้นทีละจุดทีละจุดอย่างเงี้ยนะคะ กองละร้อยกองละร้อยนะแม่ เห็นไหม เห็นไหม
แม่แล้วเขาเอายางไว้ตรงนั้นทำไม
ยางอะไร
แล้วเอาไว้ทำไม
ก็เอาขึ้นแบบ
มันนั่นแล้วก็ไม่เปลี่ยน เราไม่มียางก็หูรูปแล้วก็เอา
แล้วเอาอะไร
ร้อนนะคะ
ไม่รู้
ตอนนี้ก็
อันนั้นเป็นปลูกมันบ่นะบ่มันยาวอยู่นะ
เออแม่นำมา ที่แถวนี้ดินมันเป็นสีนี่ไหม สีแดงแดงนี่ไหมพี่น้อง
ก็เลยปลูกพืชหมุนเวียน
อือฮึก็ปลูกหลายอย่างไง อันนี้ก็ทุเรียนนะกำลังปลูกเพิ่งปลูก
ปลูกข้าวโพดแล้วก็มาปลูกมันมาปลูกข้าวโพด
อันนั้น มันแก้วนะ มันเทศ
ทุเรียนด้วยเนาะ
มันเทศกับทุเรียน
นะกางเกงอะเปื้อนแล้ว
โซลาร์เซลล์นี้มันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แปดแผงบะ เนี่ย เขาใช้น้ำแถวนี้เขาใช้น้ำบาดาล เจาะบาดาล ทุกสวนเลยนะคะ เนี่ยโซลาร์เซลล์ทั้งนั้นเลยนะคะ นี่ อันนี้ก็โซลาร์เซลล์ นี่ก็โซลาร์เซลล์ คือสวนของใครของมันเลย นู่นก็ใช่ อันนี้ก็ใช่ นี่ อันนี้ก็ใช่
มันเจาะน้ำได้เงินเนาะ
ช่างเจาะบาดาลได้ตังค์นะนี่ กี่สวนแล้วเนี่ย อันนี้เขาใช้ปั๊ม submerse เนาะ ระบบเก็บแบต <coughs> คือเขาก็ปลูก ถ้ามันมีน้ำอะ มันทำการเกษตรได้ทั้งปีอะเนาะ แต่น้ำก็เป็น เจ้าคุณ ทำไมไม่ไปขนช่วยเขา เอาค่าแรงน่ะ
สีแดง
เปื้อนหมดแล้ว ใส่กางเกงขาวมาทำเพื่อ
ทักทายคน
เสร็จแล้ว 200 แล้ว ขึ้นของเร็วจริงๆ นะ เนาะ
ของละบาท
เขาขึ้นลูกละบาท คือกระสอบละ 1 บาท แล้วถ้าสมมติว่า 1,000 กระสอบเนี่ย ขึ้นสองคนก็แบ่งกันคนละ 500 อย่างเงี้ย ถ้าสามคนก็คนละ 300 กว่าบาท ใช่ไหม แต่แป๊บเดียวนะ ไม่ได้ถึงวันนะ
แต่ถ้าเราทำล่ะ
เราทำ <laughs> ไม่ได้หรอก มันกระสอบหนึ่งมัน 10 กว่าโล 20 โลไหม
18
18 โล 20 โล แบก
เขาไม่เกี่ยงงานนะ
เออ แถวนี้เขาไม่เกี่ยงงาน เห็นแบบเขาใช้แรงงานดีเนาะ
แถวบ้านเรา
โอ้ย แถวบ้าน จ้างแพงก็ไม่ไปเด้อพี่น้องเด้อ แถวนี้เขาจ้างกันได้อะ แถวบ้านน่ะ ลีลา
เขาสู้
เล่นตัว
เขาจะมาเป็นเขยแถวนี้ โอ้ ฝัน
ว้าย เป็นบ่ได้เด้อ เขาสิมานอนเง็นอยู่ <laughs> สิบ่ได้อยู่ได้เด้อ แถวนี้นั่น มีแต่คนหมั่น มีแต่คนขยัน ค่ะ ก็เดี๋ยวช่างตั้มก็จะเลื่อนรถ มาเอาตัวนี้นะคะ พอขึ้นตัวแม่เสร็จแล้วเราก็จะไปเอาลูกมันมา แล้วก็ไปอีกสวนหนึ่งนะคะ ทางมันเข้ายากเห็นไหมพี่น้องเนี่ย เมื่อวานนี้ฝนตกไง มันเปียกไง เนี่ย มันเปียก โอ้ย อากาศร้อนมากค่ะพี่น้อง แดดร้อนแฮง อากาศร้อน คนก็ร้อนนะคะ <laughs> เรียงนี่ไม่มีแผ่วเลยนะคะ เรียงนี่เวลาเราดัม10 ล้อมันไม่ลงเลยนะพี่น้องนะ เขาเรียงแน่นมาก เวลาเราไปส่งอ่ะ เราจะยกดัมขึ้นใช่ไหม กระสอบนี่คือไม่ร่วงเลยอ่ะ มันแน่นอ่ะ ต้องใช้คนขึ้นไปดึงลงมา
มันหนัก
ไม่ เขาเรียงแน่นไงลูก เขาอัดแน่น
มันหนักด้วย ยังไปกินเด้อ
เขาใช้ปุ๋ยอะไร ค่ะ
ยูเรีย
เนี่ย ต้องเข้าสวนนี้อีกใช่ไหม เข้าก็สามกอง
600
600 แล้ว ค่ะ วันนี้ก็อากาศร้อน อยู่ที่โคราชนะคะ อยู่ที่สีคิ้วนะคะ เอ้ย อยู่ที่เสิงสาง เสิงสางนะคะ ก็คงกลับ เดี๋ยวก็ถ้าเสร็จแล้วก็ออกเลยเนาะ ก็คงถึงดึก ถึงจุดหมายดึก กว่าจะถึงบ้านก็คงเป็นพรุ่งนี้นะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ขออนุญาตลงคลิปแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ